สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกบน YouTube ทุกๆคนนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ ผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ในแบรนด์ของแบรนด์ TOTAL นะครับ ที่ผมได้ซื้อมาใช้นะครับ ก็เป็นปืนกาวไฟฟ้าไร้สายนะครับ ตัวเครื่องของมันหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ คล้ายๆก็คือปืนกาวทั่วไปอะไรนะครับ เหมือนกับปืนกาวตัวใหญ่ทั่วไปนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ใหญ่นะครับ ก็ใช้แท่งกาวแท่งใหญ่นะครับ เป็นแท่ง 11 มิลนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ 11 มิล ซึ่งมันจะมีแท่งเล็กด้วยนะครับ แท่งเล็กผมไม่แน่ใจว่า 4 หรือ 5 มิลประมาณนี้นะครับ โดยปืนกาวทั่วไปก็จะมี 2 ไซส์นะครับ มีแท่งเล็กกับใหญ่นะครับ ก็หน้าตาของมันก็คือเป็นลักษณะนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของไกนะครับ เอาไว้บีบ นะครับ แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดนะครับ ตรงนี้ นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่แบตนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าถ้าเพื่อนๆซื้อมาแล้วอาจจะหน้าตาประมาณไหนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมซื้อมาแล้วก็ได้ใช้งานแล้วนะครับสักพักหนึ่งแล้ว มาดูที่ สเปคนะครับที่เขียนไว้ที่ตัวผลิตภัณฑ์นะครับของเขาก็คือแบรนด์ TOTAL 20 โวลต์ใช้กาวแท่งนะครับ 11.2 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือ Heat up time 60 วินาที นะครับ แล้วก็ไอตัวนี้ก็ ไอตัวนี้นะครับน่าจะเป็น บีบกาวได้นะครับ 15-18 กรัมต่อนาทีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เทียบเท่ากับ เดี๋ยวนะครับ input power 50 input power 20 วัตต์ วงเล็บ 50 วัตต์ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่า หมายถึงว่าจะเทียบเท่า ปืนกาว 50 วัตต์ที่ใช้ไฟฟ้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ประมาณนี้ก็ ตรงนี้นะครับให้ดูด้านข้างก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอาแบตเตอรี่มาใส่แล้วก็เปิดเครื่องให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ของผมนะครับ ก็ใส่แบตเข้าไปนะครับ หลังจากใส่แบตแล้วก็มีสวิตช์ตรงนี้นะครับ เปิดปุ๊บไฟ LED ก็จะติดนะครับ ประมาณนี้ ก็ผม จะ แนะนำให้เพื่อนๆที่คิดจะซื้อมาใช้นะครับ ว่าเจ้าตัวนี้เหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับคนที่มีแบตเตอรี่อยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมได้ซื้อสว่านไปนะครับ ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่คลิปแรกผมได้ซื้อสว่านไปแล้วแถมแบตมา2ก้อนแล้วผมก็ซื้อแบตตัวก้อนใหญ่มาอีกก้อนหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมใช้ผลิตภัณฑ์ของ TOTAL หลายตัวมากนะครับสำหรับคนที่มีแบตอยู่แล้วเนี่ยซื้อเฉพาะปืนกาวมาในราคาประมาณ 400 ปลายๆนะครับ แล้วแต่บางร้านนะ ตัวเปล่านะครับ ไม่รวมแบต 400 ปลายๆถ้าเพื่อนๆไปซื้อทั้งชุดมา มันก็จะแพงมากทั้งแบตทั้งที่ชาร์จก็น่าจะ 2,000 กว่าๆได้นะครับ ก็สำหรับคนที่ จะซื้อมาใช้ งานแบบไม่ได้ใช้งานจริงจังไม่จำเป็นต้องใช้นอกสถานที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้ใช้ในสถานที่ที่ไม่มีไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คิดว่าซื้อเป็นแบบที่เป็นเสียบปลั๊ก220 โวลต์มาใช้ดีกว่านะครับแต่ส่วนตัวผมมีแบตอยู่แล้วเลยซื้อเจ้านี่มาอีก400กว่าบาทก็ ไม่ได้แพงเกินไปนะครับก็ซื้อมาได้ผมจะบอกก่อนว่า คนที่ ซื้อมาใช้แล้วก็คิดว่า มันจะหนึ่งตามสเปคมันบอกว่า heat up time ไอ้60 วินาทีเนี่ยไม่ใช่ว่าเปิดเครื่อง60 วิแล้วจะใช้ได้นะครับ อย่างน้อยๆเลยเนี่ยผมตีให้คร่าวๆเลยประมาณ10 นาทีนะครับ10 นาทีเพื่อนๆถึงจะใช้งานได้นะครับแบบลื่นๆนะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆ ดันทุรังที่จะกดไกเข้าไปโดยที่มันไม่ร้อนเพียงพอนะครับมันอาจจะหักได้นะครับหรือชิ้นส่วนอื่นๆนะครับอาจจะเสียหายได้พวก เนี่ยครับพวกที่เคลื่อนที่ได้พวก ตัวล็อกตัวดันอะไรพวกนี้นะครับมันจะเสียหายได้ก็ผมจะแนะนำว่าคนที่ซื้อมาใช้เพื่อนๆที่ซื้อมาใช้นะครับปืนกาวทุกแบบเลยนะ เพื่อนๆเปิดแล้วรอกระทั่ง น้ำกาวตรงนี้มันหยดลงมานะครับเพื่อนๆเปิดเครื่องทิ้งไว้เพื่อนๆก็หาเป็นกระดาษอะไรมารองตรงนี้ไว้ก็ได้นะครับแล้วก็เวลาเปิดเครื่องเนี่ยมันจะใช้งานได้ไม่ได้ดูจากน้ำกาวตรงนี้นะครับถ้ามันหยดลงมาคือว่ามันพร้อมที่จะใช้งานแล้วคือเราจะบีบไกได้ง่ายได้ smooth ได้ลื่นมากนะครับไม่ต้อง ออกแรงเยอะนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆมันจะไม่เสียหายด้วยนะครับผมก็แนะนำจากการใช้งานจริงนะครับว่า มันจะประมาณนี้นะครับก็ ให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งในหลายๆมุมนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจแล้วก็ข้อมูลจากผมที่ให้ไปนะครับก็เอาไปประกอบการพิจารณาในการที่จะเลือกซื้อหรือไม่ซื้อดีก็แล้วแต่นะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามก็ ฝากคำถามทิ้งมาได้นะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ปืนกาวก็คือแค่ก็ใช้งานแบบในลักษณะที่เอาไว้ติดอะไรต่างๆประมาณนี้ละกันเพราะว่ายังไงมันก็มีขายอยู่แล้วตามท้องตลาดทั่วไปนะครับก็ดูว่าถ้าเรามีแบตอยู่แล้ว20โวลต์ถ้าอยากจะซื้อตัวนี้ก็ ซื้อดีไหมหรืออะไรเงี้ยนะครับก็400กว่าบาทนะครับไม่ได้แพงมากแล้วแต่บางร้านนะครับ400กว่าบาทนะที่ผมได้มาก็ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับถ้าถูกฝากกดไลค์นะครับถูกใจกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องผมไว้นะครับผมมีสินค้าอะไรที่จะมารีวิวอีกเยอะเลยนะครับผมก็จะพยายามจะทำให้มันได้ มากที่สุดนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ซื้อของค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ว่าเพิ่งจะมาทำรีวิวแบบบ้านๆลงช่อง YouTube เมื่อไม่กี่อาทิตย์นี่เองนะครับ ไม่กี่วันด้วยซ้ำนะครับ เพื่อให้คนอื่นที่คิดจะซื้อนะครับ ได้ดูเป็นข้อมูลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมลืมแจ้งไปนะครับ รุ่นเจ้าตัวนี้นะครับ TOTAL นะครับ รุ่น TGGLI2001 นะครับ TGGLI2001 ถ้าเพื่อนๆจะซื้อเพื่อนๆเอารุ่นนี้ไป search ใน Shopee หรือ Lazada ได้นะครับ ผมจะไม่แปะลิงก์ร้านนะครับ เพราะว่าร้านไม่ได้ให้ผลประโยชน์อะไรกับผมเนาะ ผมก็จะบอกเป็นรุ่นอะไรและยี่ห้อเพื่อนๆก็ไป search หาดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ